พากงเที่ยววันนี้เรามาบุกย่านถนนจันทน์มาตามหาหม่าล่าเสฉวนหม้อไฟแบบสายพานที่ขายดีมากๆ จนคุณหลานต้องพาอากงมาลองด้วยตัวเอง ว่าแล้วก็ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พากงเที่ยวนะครับพามากินจันเจริญหมาล่าเสฉวนหม้อไฟนะครับ
โอ้ได้ของวันนี้เปิดสาขาที่สองแล้วใช่ไหมตอนนั้นอยู่ในสาขาหนึ่งมีขายขาหมูด้วยผมจำได้
ใช่ โอ้ยเจ็บตา
เออ อร่อยไหมแต่หมาล่าไม่เคยกิน
อร่อย
เออวันนี้จะลองดูด้วย
อ่าเป็นเป็นสายพานใช่ไหมลูก
เป็นสายพันธุ์
ใช่
อ่า มีมีอยากกินมา
น่ามี
ถ้ามาหลังห้าโมงนี่คนเยอะมาก
นานแล้ว
เออ
อ๋อ โอเค
ผ่านไปผ่านมานี่คนเต็ม
งั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเนาะ ไปต่อคิวเลย
ไปเลย
ไปด่วน
ไป เดินไปเลย
วันนี้เราก็มากินจันเจริญกันที่สาขาถนนจันทน์สะพานสามนะคะ พอเข้ามาในร้านแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเอาเมนูมาให้เลือกน้ำซุป ซึ่งน้ำซุปก็มีให้เลือกถึงเจ็ดชนิดค่ะ โดยแต่ละคนก็จะมีหม้อส่วนตัวของตัวเอง ถ้าเลือกน้ำซุปหนึ่งอย่างเนี่ยก็สี่สิบเก้าบาท ถ้าสองอย่างก็หกสิบเก้าบาทค่ะ มีตั้งแต่ซุปหม่าล่า ซุปต้มยำ ซุปปลาผักกาดดอง ซุปเห็ด ซุปมะเขือเทศ ซุปเห็ดหอม ซุปกระดูกหมู สำหรับวันนี้คุณหลานก็เลือกน้ำซุปสองอย่างนะคะ ก็คือน้ำซุปมะเขือเทศกับน้ำซุปกระดูกหมูค่ะ ส่วนอากงก็เลือกน้ำซุปหม่าล่าค่ะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนตักน้ำจิ้มนะคะ ที่สามารถให้เราปรุงเองได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ไม่เชื่อฝีมือการปรุงน้ำจิ้มของตัวเองนะคะ ทางร้านก็มีบริการน้ำจิ้มสูตรเด็ดค่ะ
อันนี้เป็นสูตรของน้ำจิ้มที่ร้านนะครับ เดี๋ยวจะชิมดูว่าอร่อย
นี่น้ำจิ้มของทางร้านนะคะ
เจ้าเจ้าเจ้าอ่ะ
มีถั่ว มีพริก มีต้นหอม มีงา มีอะไร
ต้องบอกเลยว่าสูตรน้ำจิ้มทางร้านเด็ดมากค่ะ สำหรับเครื่องดื่มก็มีให้เลือกหลากหลายที่เคาน์เตอร์เลยนะคะ หรือว่าจะเดินไปหยิบที่ตู้แช่พร้อมกับตักน้ำแข็งได้เลยค่ะสำหรับอาหารบนสายพานนะคะ ของที่นี่ก็มีให้เลือกมากกว่า เก้าสิบ รายการ และอาหารเขาเนี่ยเท่าที่ดูนี่คือสดมาก ไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าพวกเนื้อสัตว์นะคะ และราคาอาหารนะคะก็เริ่มต้นตั้งแต่ ห้า บาท อย่างเช่นพวกไม้สีม่วงนี้นะคะ ก็คือจะไม้ละ ห้า บาท ไม้สีเขียว สิบ บาทนะคะ แล้วก็ไม้สีเหลือง ยี่สิบ บาทค่ะ เมนูแนะนำของอากงนะคะ นั่นก็คือท้องปลาแซลมอนค่ะ อร่อยมาก แล้วหลังจากเลือกอาหารได้แล้วนะคะ เราก็นำมาลงใส่หม้อเลยนะคะ จากนั้นก็เอาไม้เนี่ยใส่ไว้ในกระบอกที่เขาเตรียมไว้ให้ หลังจากนั้นเขาก็จะคิดเงินจากกระบอกตรงนั้นได้เลยค่ะ และพวกนี้ก็จะเป็นเมนูที่อยู่ในถาดนะคะ ก็จะมีราคาตั้งแต่ ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท สี่สิบ บาท และสูงสุด ห้าสิบ บาทค่ะสำหรับเนื้อหมูก็จะอยู่ในถาดสีขาวนะคะ และถ้าเป็นเนื้อวัวก็จะอยู่ในถาดสีดำค่ะ และอีกหนึ่งเมนูไฮไลท์ของจันเจริญนั่นก็คือ
ปลาอื้อสดครับเป็นตัวที่สอง
แพ็คสะอาดมากเลย แกะยากมาก แน่นเวอร์
อันที่เท่าไหร่แล้วคะ
อันที่สอง
อ่า
และนอกจากนี้ก็ยังมีลูกชิ้นกุ้งนะคะ แล้วก็ปลาหมึกตัวใหญ่ๆ รวมถึงเกี๊ยวกุ้ง แล้วก็ลูกชิ้นเนื้อวัวที่อร่อยมากค่ะ และตัวเส้นของที่นี่ก็มีหลากหลายไม่แพ้กันนะคะ บางตัวก็จะเป็นเส้นนำเข้านะคะ ที่จะเหนียวนุ่มหนึบที่ถูกใจคุณหลานมากเลยค่ะ และอีกหนึ่งเมนูค่ะ หมั่นโถทอดนะคะ ที่มาบนสายพานไม้ละ ยี่สิบบาท ที่ทานคู่กับนมข้นหวานนี้อร่อยมากๆนะคะ นมข้นหวานเราก็สามารถไปตักได้ที่จุดของน้ำจิ้มได้เลยค่ะ และปิดท้ายกันด้วยเมนู signature ซาลาเปาทอดลาวา ที่ใครมาแล้วไม่ได้กินก็ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ ทานเสร็จเช็คบิลนะคะ ก็จะมีใบสะสมแต้มให้ทานครบ ห้า ครั้งก็จะได้ฟรีน้ำซุป หนึ่ง หม้อค่ะ สำหรับใครที่มาสาขาสะพานสามนะคะ ก็สามารถจอดรถที่ด้านข้างได้ แล้วก็เดินมาที่หน้าร้านได้เลยนะคะ มาหลัง ห้าโมงนี้บอกเลยว่าคิวยาวมากๆจ้า ร้านเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง ห้าทุ่มค่ะ สำหรับคลิปนี้พากงเที่ยวต้องลาไปก่อน ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับช่องพากงเที่ยว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ